SOS Plus Pulse Oximeter เครื่องวัดระดับออกซิเจนปลายนิ้ว ใช้วัดระดับออกซิเจนในเลือด และชีพจรการเต้นของหัวใจที่ปลายนิ้ว หน้าจอ TFT อ่านค่าชัดเจน วัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดในช่วง 0-100% วัดชีพจรในช่วง 30-250 bpm และตัวเครื่องน้ำหนักเบา อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย กระเป๋าเก็บเครื่อง ตัวเครื่อง ถ่าน 3A 2 ก้อน สายคล้อง คู่มือแนะนำการใช้ และใบรับประกัน ลักษณะตัวเครื่องโดยรอบ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่องใส่ถ่าน ตัวหนีบเปิดปิดสำหรับเปิดใส่นิ้ว เครื่องนี้ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน ข้อสังเกตในการใส่ถ่าน ต้องใส่ขั้วถ่านให้ตรงตามเครื่องหมายที่ระบุในช่องใส่ถ่าน วิธีการใช้งานที่ถูกต้อง 1. นั่งหลังตรงมือวางที่หน้าตักและผ่อนคลายร่างกาย 2. เปิดตัวคลิปหนีบและวางปลายนิ้วในตำแหน่งที่กำหนด กดปุ่มเปิดเครื่องและไม่เคลื่อนไหวร่างกายจนกว่าเครื่องจะทำการวัดเสร็จ เครื่องจะแสดงค่าที่วัดได้ภายใน 30 วินาที ตัวเลขสีเหลืองคือค่าออกซิเจนในเลือด ตัวเลขสีเขียวคือค่าชีพจรการเต้นของหัวใจ รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนทิศหน้าจอแสดงค่าได้ 4 ด้าน และเครื่องจะปิดอัตโนมัติภายใน 10 วินาที หากค่าที่วัดได้ต่ำกว่าปกติให้วัดซ้ำอีก 2-3 ครั้ง หากเครื่องไม่อ่านให้ถอดปลายนิ้วออกแล้วจึงสอดปลายนิ้วเข้าไปใหม่ หากใส่หน้ากากขณะวัดแล้วค่าต่ำกว่าปกติให้ถอดหน้ากากแล้ววัดค่าใหม่ การขยับมือหรือเคลื่อนไหวร่างกายขณะวัดอาจทำให้ค่าคลาดเคลื่อนได้ เครื่องนี้รับประกัน 3 ปี สามารถกรอกใบรับประกันสินค้าที่แนบมาในกล่อง หรือกรอกใบรับประกันสินค้าทางออนไลน์ผ่าน QR Code ได้เลยค่ะ